คนไทยเราเนี่ยไม่แยก นักวิชาการเราไม่แยก ไปเหมารวมว่าท่านสนับสนุนการปฏิวัติ ท่านให้คณะปฏิวัติเข้าเฝ้า ท่านอะไรต่างๆแต่ไม่ได้มองมุมกลับนะครับว่า ในสถานการณ์บ้านเมืองแต่ละสถานการณ์ เป็นอย่างไร ในขณะเดียวกันเนี่ย เราคงจะจำเหตุการณ์รุนแรงได้ ถามว่าเหตุการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นในประเทศกี่ครั้งครับ เท่าที่ผมจำความได้นะ เหตุการณ์ตุลา
ครับ
16ครับที่นักศึกษา
ครับ
เดินขบวนขับไล่ จอมพลถนอมจอมพลประภาส
ครับ
แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนยิง
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านครับเป็นพระประมุขท่านทรงรับสั่งให้เปิดพระราชวัง ดุสิตให้นักศึกษาเข้าไปอาศัย หลบ กระสุนปืน มีคนทักท้วงว่าอันตรายนะ ท่านก็บอกว่าก็นักศึกษาของฉัน แสดงให้เห็นน้ำพระทัยว่าท่านเข้าข้างใครครับ ท่านก็ไม่ได้เข้าข้างนักศึกษาท่านก็เห็นว่านักศึกษาก็คือลูกหลานที่มีเจตนาดีทำงานให้บ้านเมือง แล้วกำลังรับอะไรก็เปิดให้ได้ และท่านก็เรียก จอมพลประภาสจอมพลถนอมไปพบบอกว่าถอยออกไปเถอะ มันถึงขนาดนี้ถอยไปเถอะ ทั้งสองจอมพลก็ รับกราบบังคมทูลลาไปอยู่ไทเปไปอยู่ต่างประเทศพักหนึ่งเห็นไหมครับ
ครับ
นั่นครั้งหนึ่ง ครั้งสองสมัยคุณสุจินดากับคุณจำลอง นึกออกไหม
ครับ
พฤษภา 35
พฤษภาทมิฬครับ
เรียกทั้งสองคนเข้าไปพบ
ครับ
บอก ไม่ได้เข้าข้างใครเลย ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะแต่ที่ทำเนี่ย บ้านเมืองเสียหายบ้านเมืองเป็นผู้แพ้ตลอด ขอให้คิด
ครับ
ความที่รับสั่งกลางๆทั้งสองคนก็สำนึก ว่าดันทุรังต่อไปก็เสียหายก็กราบบังคมทูล ลาออกมาก็เลิกกัน
ครับ
นั่นครั้งหนึ่ง นั่นครั้งหนึ่ง และอีกครั้งหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็
อีกครั้งปี19ไหมครับ
19เหตุการณ์อะไรตอนนั้นจำได้
ที่ สลายม็อบนักศึกษาในธรรมศาสตร์
อ๋อใช่ครับปี19นะครับ ถูกครับ ที่ชัดๆก็มีสองครั้งเนี่ยนะ สองครั้งนั่นก็คือแสดงน้ำพระทัยของพระองค์ท่านและจุดยืน ในความเป็นพระมหากษัตริย์หรือพระประมุขของท่านอย่างนี้นะครับดังนั้นจึงอยากจะเรียนว่า พี่น้องอย่าเข้าใจอะไร ท่านนักศึกษาสมัยใหม่อย่าเข้าใจ จุดยืนของสถาบันพระมหากษัตริย์เราผิดนะครับ ทุกอย่างเป็นไปเพื่อที่จะให้ เกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้กับประชาชน แต่วันนี้ผมชักจะไม่ค่อยไว้ใจซะแล้ว ว่าคนสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
ยังจะ เชื่อฟังพระองค์เหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมยังเชื่อว่านะฮะคนอยู่ในต่างจังหวัดในชนบทหรือว่าตามชายแดนต่างๆคนต่างจังหวัดเรียกว่าคน ชนบทจริงๆนะฮะถึงเขาจะไม่เคยเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน ถึงเขาจะไม่เคยเห็น ตัวจริงของพระองค์ท่านนะฮะเขาก็มีความเคารพนับถือ มาตลอดนะครับผมเชื่อครับเพราะว่าจากการที่ผมเองผมเกิดทางอีสานนะครับแล้วก็อยู่ทางอีสานมาก็ได้สัมผัสอะไรมานี่นะฮะผมก็ยังเชื่อว่าทุกคนก็ยังมั่นคงอยู่นะครับเพียงแต่ว่ากระแสข่าวระยะหลังเนี่ยมันก็มีการคลาดเคลื่อนนะครับ
ก็เป็นได้ครับ
ครับ
ผมก็ภาวนาให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนทั้งในชนบท ทั้งในเมืองใหญ่นะครับ ท่านจะเป็นนักศึกษาท่านจะเป็นข้าราชการท่านจะเป็นนักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ผมเรียนด้วยเขาว่า บ้านเมืองของเรา ประชาธิปไตยของเรา โตมาเพราะพระมหากษัตริย์ อยู่รอดปลอดภัยมาทุกวันนี้เพราะพระมหากษัตริย์
ครับ
งั้นอย่ามาคิดว่า เราเป็นประธานาธิบดีดีไหม ท่านอย่าไปคิดเลยครับ คนไทยเราเนี่ยไม่ยอมแพ้กันนะ วันนี้ที่เรายังอยู่กันได้เป็นร่มเย็นเป็นสุขก็ด้วยพระบารมี พระบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์ที่ทรงเสียสละทุกอย่าง ที่ผมว่าเป็น